คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึงคลิปแรกกันเนาะ ก็ยังไงก็ต้องขออภัยพี่น้องด้วยที่ สูตรที่เราปักหลักให้มันหลุดเนาะ2ตัวล่าง แต่เลขวิ่งบนล่างเข้า เลขดับเลขอะไรเข้าหมดเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันใหม่ว่าสูตรไหนหลุดเดี๋ยวเราก็จะเอาสูตรใหม่ให้กัน ก็คำนวณกันใหม่ อันนี้ต้องขออภัยด้วย เห็นไหมครับ รอบนี้สูตรวิ่งบนล่างเขามา2ตัวตรงๆเลย เห็นไหมครับ นี่ครับ2ตัว2 3เลย2กับ3ตัวนี้เข้ามาถูกนะครับ ใครวิ่งอ่ะ แต่ส่วนมากมันจะเข้า2ตัวอย่างนี้มัน ยากนะครับ แต่นี่ก็ถือว่าเข้านะครับ เข้าล่างก็ถือว่าถูกเนาะ2 3เข้ามา2 3ถ้าใครวิ่ง แต่สำหรับ วันที่1กันยา เราก็จะมาคิดคำนวณกันใหม่ ว่ายังไง อันนี้ก็คิดย้อนหลังขึ้นไปนะครับ1งวดนะครับ พี่น้องก็อย่างงงกัน ก็เอารางวัลที่1กับ เลขท้าย2ตัวแล้วก็3ตัวหน้า 3ตัวหน้าที่2เนาะ มาคิดคำนวณกัน อันดับแรกก็เอา หลัก พัน บวก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก หน่วยล่าง1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่าง มาบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าที่2แล้วก็บวก6ก็ไม่ยากนะครับ ถ้าใครเคยชมแล้วนะ ก็จะเป็น6บวก6บวก3บวก6บวก6ก็เท่ากับ27ก็จะเป็น7นะครับ ก็เอาแต่หลักหน่วยมานะ27ก็ได้7มา7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9 7 8 9 นะครับ รอบนี้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ เลขไอ้วิ่งบนวิ่งล่าง สูตรวิ่งบนวิ่งล่างเนาะ อันนี้ก็รอบที่ผ่านมาก็เข้า 2 ตัวตรงๆเนาะเลขวิ่งบนวิ่งล่างเนี่ย ก็ยังไงก็ต้อง ขออภัยพี่น้องด้วยที่ไม่ได้เจาะให้ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เลขวิ่งอ่ะ3ตัวนี่เขาจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ต้องพิจารณากันดู อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด กระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะพี่น้อง ก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวรอบต่อไปผมก็จะให้เป็นสูตรเลขดับเหมือนเดิม รอบนี้ก็ปังๆเหมือนเดิมเลขดับ ดับสนิทจริงๆ อันนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องไว้ด้วย ก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยนะครับ ยังไงก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ